สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันที่คาทุมบ้านะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาดูนะคะตำนานนะคะ Three Sister นะคะว่าจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวตามกันมาเลยนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่คาทุมบ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คาทุมบ้านะคะ ไม่ไกลจากซิดนีย์นะคะ ขับรถไม่ถึง สอง ชั่วโมงค่ะ
นี่เวลาเรามาจอดรถนะทุกคนเราก็จะมาจ่ายเงินอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือ Pay Station เลยค่ะ โอเค ตามกันไปเลย วันนี้ลมแรงนะ ลมแรงมาก นี่ค่ะจะมีอ่า ที่จ่ายเงินนะคะ ที่เลยนะ อ่ะอันนี้เราก็เดินเข้ามาแล้วนะทุกคน วิวจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะว่า Three Sister นะคะ จะสวยแค่ไหนค่ะ ตามมาเลย อากาศจะประมาณนี้นะคะ วันนี้ครึมๆนะ นี่ค่ะ ทัวร์มาลงแล้วนะทุกคน นี่เดี๋ยวจะให้ดู บรรยากาศคนก็เยอะนะ ดูสิ เดี๋ยวเราไปดูตรงโน้นกัน อันนี้ก็จะเป็น souvenir นะคะ ที่ขาย souvenir เราไปดูวิวกัน ก็มีตำนานหลายตำนานเนาะเกี่ยวกับเอ่อ Three Sister นะคะ ก็คือ เอ่อ คร่าวๆเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าตำนานเนี่ยเริ่มมาจากตรงไหนเนาะ อ่ะเจอแล้วค่ะ มีที่ว่างอยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้คือที่มาของคำว่า Three Sister ทุกคน สวยมาก ตำนานตรงเนี้ย เท่าที่เราอ่า ทราบมานะก็คือเมื่อก่อนอาจจะมีชนเผ่าของคาทุมบ้านะที่เป็นอ่า Aborigine อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เอ่อมีลูกสาวอยู่สามคนนะคะเอ่อมีลูกสาวอยู่สามคนเนาะแล้วก็ อ่าตกหลุมรักกับเอ่อผู้ชายอีกสามคน ที่เอ่ออยู่อีกชนเผ่าหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าอ่าเนเพียนนะคะก็เอ่อได้ตกหลุมรักกันแต่ว่าอ่ากฎนะคะกฎหมายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่สามารถทำให้พวกเขาแต่งงานกันได้เนาะก็ก็เลยเกิดการต่อสู้นะคะทุกคน เอ่อเกิดการต่อสู้เอ่อระหว่างชนเผ่านะคะเพราะว่าไม่มีใครสามารถเอ่อ เขาเรียกว่าเอ่อ ยินยอมนะคะกับเอ่อกฎหมายเนาะที่ออกมานะคะทำให้พวกเขาไม่สามารถเอ่อสมหวังได้เนาะก็เอ่อหมอผีนะคะก็เลยเสกให้สามสาวนะคะทุกคน ให้กลายเป็นก้อนหินนะคะเพื่อให้พวกเขาไม่ได้ตก ในที่อันตรายเนาะ ค่ะแล้วก็เอ่อพอ การต่อสู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ หมอผีนะคะก็ได้เสียชีวิตลงเนาะทำให้ ไม่มีใครสามารถแก้คำสาปได้จึงทำให้อ่าสามสาวนะคะก็ยังเป็นอ่า หินอยู่ณปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศ เนี่ยเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างได้นะทุกคน ตรงโน้นนะคะทุกคนตรงโน้นจะเป็นเอ่อทางเดินนะคะ สามารถเชื่อมไปตรงโน้นได้นะคะแล้วก็จะมีจุดชมวิวนะคะย่อยๆอยู่ฝั่งโน้นเนาะ อ่ามีจุดชมวิวหลายจุด นักท่องเที่ยวตอนนี้ก็เยอะนะทุกคน เยอะ เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างกันดีไหม โอเค let's go downstairs นะคะ สวยนะ ตรงโน้นจะเป็นสกายนะคะทุกคนสามารถไปตรงโน้นได้นะ จะมีเครื่องเล่นเยอะแยะเลยนะ ไปตรงนี้นะทุกคน อืม ตำนานมันก็มีมาประมาณเนี้ยค่ะ คร่าวๆเนาะ เออ ถ้าเราเดินผ่าน อ่า คนออสซี่อะค่ะทุกคน ทุก อ่า ทุกคนอะเขาจะ say hello กันนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็ เอ่อ ไม่ได้ say hello กันเนาะ หรือบางคนก็อาจจะรีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้า เอ่อ เป็นคนในพื้นที่นะคะ ก็จะมีการ say hello กันนะคะ เออ พูดคุยกันระหว่างทาง อะไรอย่างงี้นะทุกคนนะ เออ บางคนก็น่ารักค่ะทุกคน เนี่ยค่ะก็จะเป็นวิว อีกชั้นหนึ่งเนาะ เมื่อก่อน อ่า เมื่อกี้เราอยู่ข้างบนนะคะ อันนี้วิวข้างล่างนะทุกคน อ่า เดี๋ยวจะแพนให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ Sister อีกฝั่งหนึ่งนะทุกคน เนี่ย นะคะสวยนะ เนี่ยมันมี viewpoint อยู่ตรงโน้นนะมีคนอยู่ด้วยอ่ะ ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นชัดไหมนะ เออ นี่ไง นี่ทุกคนจะอยู่ข้างบน แล้วก็มีคนอยู่ที่สะพานตรงโน้นด้วยนะ อ่า เดี๋ยวเราจะเดินตามตรงนี้นะคะทุกคน จะพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะ จะเป็น viewpoint เนาะ ใกล้ๆตรงนี้เองค่ะ ร้าน souvenir อยู่ขวามือ เดี๋ยวก็มาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไปที่ Three Sister Walk ฝั่งนี้ อันนี้คือทางเข้า Three Sister Walk ค่ะ เดินไปเลย วันนี้คนเยอะนะ แต่ว่าบางวันอะถ้ามาตอนเช้าอะ ก็จะไม่มีคนเยอะเท่าเท่านี้ โอเค สวยนะ ต้นไม้สองข้าง
ใช่สวยธรรมชาติมาก
ใช่ เดินไปดูตรงโน้น เป็น viewpoint
Вот до момента, когда
ก็อยู่กับธรรมชาติ อันนี้ก็จะเป็นยูคาลิปตัสนะ ออสเตรเลียต้นยูคาลิปตัสเยอะเนาะ เพราะว่าบ้านเขามีโคอาล่าใช่ไหม แต่ในป่าค่ะจะมีโคอาล่าอาศัยอยู่ ก็เดินได้แทบทุกที่เลยนะคะ
จริงๆมันมีหลายทางนะที่เราจะเดินเชื่อมไปได้
ใช่ อันเนี้ยมันคือ viewpoint Three Sister อีก สี่ร้อย สี่ร้อย เมตร เดี๋ยวไปตรงนี้กัน
ยังไม่เคยไปข้างล่างนี้เลยอะถ้าไปแล้วมันจะเป็นยังไง
เป็น viewpoint อันเล็กๆเมื่อกี้ค่ะ
อ๋ออ๋อที่เราเห็นเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ อากาศเย็น
เขามีรูปปั้นของสัตว์เยอะมากเลยนะที่เนี่ย
ใช่ อันนี้คือ คือดอกอะไรนะ ต้นอะไรนะหนู เนี่ยสวยค่ะ
อืม ไม่รู้ว่ามันเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไร
เนี่ยมีไปหมดเลย ทั่วหมดเลยนะ ได้ๆ
อืม
Ano yung kasama niyo si Dan?
Ay, hindi, hindi. Yung
Ay, hindi yung si James Roos.
Hindi, hindi yun. Walang
สวยระหว่างทางเดินอ่ะ
อุ้ยดูต้นไม้นี้สิ
ใช่ <laughs> เขาก็อยู่ได้
เขาก็นั่งได้เนี่ย เขาน่าจะเปิดให้เป็นที่นั่งอะไรแบบนี้
ลากออกมาแล้ว
ดูทางเดินลงไปสิสวยมากเลยอะ
อือฮึ
เนาะมีคนมาเขียนไว้ตรงนี้ด้วย
ก็คือ บอกเลยว่ามันสวยเนาะดูดิ
สวย
ยิ่งถ่ายวิดีโอออกมาแล้วก็แบบ เออ ในกล้องสวยอะ
สวย นี่ทำไมเนี่ยมันมีน้ำตกด้วยนี่ไปดูน้ำตกไหมล่ะ
ฝั่งไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เคยมาแล้วมันมีน้ำตกอ่ะ
อ๋อถ้าเป็นบอร์ดฟลัวมัน
อุ้ยดูนั่นนี่
เคยไปแล้วเนี่ย ตกใจ lizard
อ๋อไม่ได้แกล้งไหม
lizard ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยว คนในท้องถิ่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอ้โหทุกคน
สวยมากจริงๆ น่ารักน่ารักมากเลยอ่ะ
อืมดู หินสวยเนาะ
อันนี้น่าจะเป็นธรรมชาติของเขาแล้วนะ
ใช่
ดูดูลายหิน
natural เออ ระหว่างทางก็จะมีที่ให้นั่งพัก อันนี้จะเป็น Three Sister โอเค Three Sister Walk
นั่นมันก็ โอ้โห
ทะเลหมอกใช่ไหมคะ
โอ้โหสวยมากเลยอ่ะ
เหมือนฝนจะตกนะ มันครึ้มๆอ่ะ อันนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะ Three เอ่อ Three Sister ตรงเนี้ย นี่ อันนี้เป็น viewpoint ที่เราเห็นจากฝั่งโน้นอ่ะ ค่ะ เดี๋ยวมันจะมีการ crossing อยู่ตรงนี้ น่าจะเดินไปตรงนี้อีกนิดนึง ก็จะเป็นที่ที่เรามากันเมื่อกี้ เดินไปอีกที่หนึ่ง มา ไม่แน่ใจว่าคนจะเยอะ เราสามารถเดินลงไปได้หรือเปล่านะ แต่ว่าก็ต้องลองดู
โห
เนี่ยคนเยอะ นี่มีป้ายบอกด้วยนะ
แต่มืด
Prince Prince Henry Creek Walk นะ ตรงนี้ Three Sister Honeymoon Bridge อันนี้จะเป็นสะพานอะที่บอกอะค่ะ
อืม
ว่าต้องเดินไปตรงนั้นอะ
อืม ลงไปข้างล่าง
ไป คนเยอะมากนะ
ไม่ติดเป็นคนเดียว
ไม่แน่ใจว่าเราจะเดินไปฝั่งโน้นได้หรือเปล่านะ มันจะมีบันไดเดินลงไปตรงเนี้ย ไปที่สะพานนะคะ ใช่ มันชันมาก ๆ เลย แล้วถ้าคนเยอะอย่างเงี้ย มันมันอันตรายหรือเปล่า ก็ต้องดูว่าไปได้หรือเปล่านะ
Leave me alone.
อันนี้ นี่เขาจะเดินกันไปตรงนี้ค่ะ ฮันนีมูนอ่าฮะทางจะชันนิดนึงนะทุกคน ค่อยๆเดินนะคะ เราไม่รีบนะลูก not hurry okay
โอ๊ยเจ็บ
ค่อยๆเดินนะคะ เดี๋ยวมามีดูข้างหลังให้นะ ค่อยๆเดินทีละ step ค่ะ นะคะ เดี๋ยวมามีดูข้างหลังให้นะคะระวังนะ นี่ค่ะหนทางดีอยู่นะหนทางอ่ะ Not hurry honey slow walk slow walk ค่ะ Three sister นะคะ Slow ค่ะ อย่าดูวิวนะคะ อย่าเพิ่งดูวิวนะคะ นะคะ นี่เป็นครั้งที่สองนะที่มา แต่ลูกสาวเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะ อันนี้ก็จะเป็นตรงนี้ ยืนตรงนี้ดูก็ได้ค่ะหนูไม่ไป แต่หนูต้องหลบให้เขานะคะลูก เราจะยืนอยู่แค่ตรงนี้เนาะ มันจะเข้าไปไม่ได้ เขาปิดอยู่ตรงโน้นค่ะเรา อ่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเดินเข้าไปตรงนี้ได้ อันนี้จะเป็นสะพานเชื่อม เป็นหินเนาะ หินสวยนะ เนี่ยมันจะถ่ายได้แค่นี้แหละค่ะ เดินกลับ left hand side นะคะ walking left hand side เหนื่อย มันจะเป็นสเต็ป เป็นทางลาดชัน มีหอบนิดนึง เนี่ยต้นนี่มันสวยอะดูดิ <laughs> ไปเดินต่อกันเรา เดี๋ยวเราจะกลับไปทางเดิมนะ
แม่บอกให้ปกไว้
มีเสียงหอบ <laughs> มีเสียงหอบด้วย
ไม่แต่มันเหนื่อยจริงๆนะ ไม่ตอนลงอะมันไหวไงแต่ตอนขึ้นมันชันมาก
โอเคค่ะ หลังจากที่เราไปดูสะพานมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เดิน เดินกลับนะ เดินกลับทางเดิมเนาะ นานๆได้ขึ้นมาเดิน บรรยากาศดีค่ะ วันนี้บรรยากาศดีมาก เหนื่อย <laughs> ก็ถ้าใครอยากให้ไปเที่ยวตรงไหนนะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ เอ่อ ส่วนตัวเราอยู่ที่ซิดนีย์นะคะ ก็ส่วนมากที่เที่ยวก็จะประมาณซิดนีย์เนาะ ถ้าเราจะไปไกลกว่านั้นอะ ต้องรอให้ School Holiday เนาะ นักเรียนไม่ได้ไปโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะไป Holiday กัน ตอนนี้ก็ เอ่อ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะ เป็น อี พี สองเนาะ ที่เรามาเที่ยว เอ่อ Blue Mountain นะ อ๋อ ถ้าใครชอบคลิปนะคะ เอ่อ กดไลค์ กดแชร์นะคะ หรือคอมเมนต์นะไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปอ่านเนาะ แล้วก็กด Subscribe นะคะ ให้ช่องใหม่ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปหารถกัน เดินมาทางออกแล้ว เข้าไปดูร้าน souvenir ไหมคะ หรือว่าจะกลับรถเลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝนเริ่มมาแล้ว เริ่มครึ้มแล้ว จะไปไหนต่อคะ
ไม่รู้แต่มันเยอะด้วย
โอเค งั้นเดี๋ยวเดินกลับรถก่อนเนาะ เพราะว่าพายุ เข้าห้องน้ำก่อนไหม อันนี้คือห้องน้ำนะ อ่ะ
ไม่เป็นไร
โอเค โอเค ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่รถนะคะทุกคน ฝนเริ่มตกแล้ว ก็ต้องรีบเดินนะคะ ไปที่รถเนาะ คาทูมาเป็นอะไรที่บรรยากาศดีมาก ทุกปีอาจจะมีสโนว์แต่ปีนี้มีน้อยหรือแทบจะไม่มีเลย อันนี้คือที่จ่ายรถ ที่จ่ายเวลาเรามาจอด เราต้องจ่ายเนาะแล้วเขาจะจำกัดเวลาด้วยนะคะ เวลาจอดเนาะ เนี่ยค่ะ ให้เพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ในการจอด นี่เราต้องดูป้ายด้วย แล้วก็มาจ่ายตังค์ตรงนี้ แล้วก็เอาสลิปนะคะไปไว้ที่หน้ารถนะคะ เออ จ่ายแล้วต้องเอาไปเสียบไว้หน้ารถนะคะทุกคน ฝนตกค่ะทุกคนหน้าบ้านบางคนก็จะปลูกดอกไม้ สวย ใกล้ถึงที่จอดของเราแล้วนะคะ เราจอดอยู่ตรงนู้นแต่เดี๋ยวจะพาเดินไปดูต้นไม้ตรงนี้นะคะ หน้าบ้านบางคนเขาจะปลูกแบบเนี้ย สวยนะ ไม่รู้ว่าดอกอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เหมือนกับซากุระทุกคน เนี่ย สวย หน้าเนี้ยดอกซากุระแบบเนี้ยเยอะค่ะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะ แต่ก็สวยนะ เนี่ยค่ะ หน้านี้ก็เริ่มเข้าช่วงใบไม้ผลิแล้วเนาะ ก็ดอกไม้ก็เริ่มเบ่งบานแล้วค่ะ